อายุห้าสิบถึงหกสิบหาผัวฝรั่งได้บ่ว่าซั่นยายจ๋าว่าท่าน หาได้ อืมเฮาก็ดูสภาพเฮาเนาะพี่น้องขาเอาเว้าง่ายๆยายจ๋าสี่สิบเก้าบอกตรงๆเลยสภาพตัวค่อยนี่หาผัวไม่บ่ได้นะเพราะว่าทำงานทำการบ่ได้อันนี้คือการเช็คเอออันนี้คือการเช็คเจ้าของ <laughs> ว่าเราพร้อมจะรับไหมอย่าลืมเด้อเข้าไม้ป่ามันเฮาก็เตรียม firm และฟิตเออสู้นำนะคะหนึ่งละสองอายุสี่ห้าสิบถึงหกสิบเนี่ยเราก็ดูวัยเกษียณนะคะทุกคนเพราะฝรั่งวัยเกษียณก็ต้องการหาเมียอายุมากเพื่อที่จะมาดูแลนะดูแลนะอาจจะได้ความรักจากเขาไปด้วยแล้วก็เราน่ะเน้นเลยแหละเพราะว่าความหวังของฝรั่งอายุมาก อ่าคนที่เขาไม่ได้มีเงินมากมายเขาก็หวังที่มีคู่เพื่อมาดูแลปฏิบัติเขาอันนี้ร่างกายเราก็ต้อง firm และสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันเพราะฝรั่งตัวใหญ่ยกขึ้นยกลงเนาะในวันข้างหน้านะคะเออมาใหม่ๆยังแข็งแรงอยู่ก็ถือว่าโอเคเราต้องมาเน้นแต่ถ้าเรามาเจอฝรั่งป่วยเลยนะฝรั่งป่วยเลยแล้วพร้อมอ่าเลือกเราชอบเราอ่าเพราะว่าเราดูแลเขาดีอันนี้เราก็ต้องเตรียม firm ตัวเองนะคะทุกคนหลายๆคนโชคดีพี่หลายๆคนเกษียณหกสิบห้าได้สามีได้สามีเบลเยียมนะคะเพิ่งมาอยู่เนี่ยปีกว่าๆหรือหลายคน fit and firm นะคะไม่มีลูกมีเต้าเที่ยว เออเกษียณ holiday ในต่างแดนนะคะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไปเมืองไทยก็เยอะแยะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะเออตั้งใจเพิ่มเติมความรู้เนาะแล้วรุ่นเรานะลงสนามก็คงจะไม่ไหวเออก็ต้องเข้าทางโลกออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นภาษาก็เป็นปัจจัยสำคัญอายุมากแล้วแก่เกินเรื่องอย่าไปพูดคำนี้นะการเรียนไม่มีคำว่าแก่นะคะถ้าเรามีใจจะเอาจริงๆเนาะก็ขอให้โชคดีนะคะอืมอย่างคุณป้าเนี่ยก่อนที่จะได้แฟนหกสิบห้านะจีบกันมาตอนจะแต่งงานเกือบเจ็ดสิบตอนนี้ใครก็ยังมาอยู่อังกฤษแล้วเด้เนาะมีความสุขด้วยซ้ำนะคะแล้วแฟนเขาก็ระดับแปดสิบขึ้น และสุขภาพแข็งแรงยังไปไหนมาไหนด้วยกันแบบวิดวิวยังดูแลฝ่ายเมียเป็นอย่างดีด้วยซ้ำนะคะมันก็วัดอยู่ที่บุญวาสนาล่ะพี่น้องค่ะเลือกให้ดีนะถ้าเราคุยกับคนป่วยอ่าความป่วยเขาก็หวังอยู่ละได้เมียมาเนาะลงทุนที่จะเอาเรามาเนี่ยก็หวังดูแลเพราะฉะนั้นรุ่นเราแล้วไม่ต้องไปเหนี่ยมอายเขินงำนะเว้าไปสดๆได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาภาระเข้ามาเป็นปัญหาให้กับเจ้าของต้องดูแลถ้าเราบ่สมน้ำสมเนื้อต้องวางสละพี่น้องค่ะเนาะแต่ถ้าเราคิดว่ามีคู่ชีวิตกินอยู่กับเขาดูแลเขาเขาดูแลเราเนาะไม่มากมายไม่มีภาระจะต้องไปใช้หนี้ใช้สินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะอืมมาอยู่ดูแลกันในต่างแดนก็ถือว่าหลายๆคู่ประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องค่ะ นะอ่ะเบิ่งเอานะในเว็บออนไลน์เนาะเดี๋ยวนี้เว็บฟรีมีสารพัดและและป้าป้าแม่แม่นี่ก็อยู่ในเว็บกันทางนั้นขอให้โชคดีไวๆเด้อ นะเลือกคัดรุ่นใหญ่นะสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันก่อนพออยู่กันไปนานๆแล้วเขาเจ็บเขาป่วยก็อย่าลืมว่ามันเป็นหน้าที่ของเมียอยู่แล้วเนาะการดูแลผัวฝรั่งเฒ่านะคะทุกคนแล้วเราก็อายุมากเช่นกันถ้าว่าน้ำพึ่งเรือเผือพึ่งป่าพอพึ่งกันได้มันก็เป็นความสุขยามแก่เฒ่าเด้เนาะเพราะเราก็ไม่มีใครไม่ผิดกับใครลูกเต้าเขาก็มีครอบครัวของเขาไปข้างหน้าอืมเขาก็ไม่ได้หันมาเราเป็นผู้เฒ่าก็หงอยเหงานะคะอืมรุ่นบ่งตรงเลยนะทางในแนวของประเทศนอกนะคะสาวๆวัยห้าสิบกว่าเนี่ย หาหกสิบเนี่ย ผู้หญิงไทยเราไม่ได้ดูเฒ่าเลยถ้าเปรียบเทียบกับฝรั่งนะเพราะเขาจะเฟะไปเลยเนาะอันนี้เปรียบเทียบที่เห็นให้เป็นกำลังใจของทุกๆคนและสาวๆพี่ๆที่ถามเข้ามาเนี่ยโอ้โหหุ่น firm สุขภาพแข็งแรงดูไวนะเออยังไม่ห้าสิบด้วยซ้ำที่ยายจ๋ามองนะเอาจริงๆตัวยายจ๋ายังดูเฒ่ากว่าเจ้าอีกเด้ <laughs> เว้อเนาะแก่เกินวัยยายก็ได้นะหน้าตาก็เออแถมร่างกายนี่ก็โอ้โหบอกเลยว่าหมดสภาพนะคะนี่แหละเราก็วัดตัวเองในตรงนี้ด้วยเนาะขอเป็นกำลังใจนะคะ